สวัสดีครับพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผมออกมาหาผึ้งหามิ้มกับผมครับเจอแล้วรังนึงพี่น้องวันนี้ลองมาทางที่เคยได้ไปเมื่อสิบห้าวันที่แล้วครับผมผมทิ้งช่วงไว้ประมาณสิบห้าวันถึงจะย้อนกลับมาดูตรงจุดเดิมอีกทีนึงนะครับมาถึงก็เจอจริงๆครับผึ้งลงซ้ำครับผม เพราะว่าผึ้งมิ้มมันใช้เวลาประมาณสิบห้าวันในการก่อสร้างรังให้พอดีนะครับเนาะ ก็หวังว่าจะรังขาวพอดีครับเพราะว่ารอบนั้นยังไม่เห็นครับรังนี้ อยู่ในกอไผ่ครับ รังก็ขนาดกลางครับผมเท่า เท่านี้แหละครับนะ เดี๋ยวดูกันชัดๆอีกทีนึงครับผม ลมควันครับผม หวังว่ารังจะอ่อนขาวสวยพอดีครับเพราะว่าผึ้งประมาณสิบห้าวันครับ โอ้ถอดตรงกลางครับ ขอทางทางแป๊บนึงครับ โอ้ยากครับผม นี่ผมโหนไว้เลยเนี่ยเมื่อยเลย จะมีควันหรือเปล่า ไม่สนแล้วครับไม่มีเวลา ลุยเลยครับผม ต่อยเป็นต่อยครับ โอ้ ผมจะรับยังไงล่ะเนี่ย ผมจะรับยังไงล่ะเนี่ย คงต้องปล่อยตกอีกแล้วมั้งเนี่ย ปล่อยตกนิดนึงครับแต่น้ำดีดีครับผม เขย่าเลยครับพี่น้องขอทำเวลาครับ ขาบลงครับผม โอ้ยน้ำสวยๆครับ ได้มาครับผม ทุลักทุเลแต่ไม่พังครับรัง สวยงามเลยครับ ถอดตรงกลางครับพี่น้อง ตอนแรกผมเห็นตรงนี้นึกว่าจะขาวสวยทั้งรัง กลายเป็นถอดนิดนึงคือกันครับ แต่น้ำสุดๆครับ อู้สุดยอดเลยนี่ เต็มครับแต่ไม่ปิดตาแต่รีดน้ำนี่ไหลจวกเลย นะไปกันต่อครับ หลังแรกมาแล้วครับมันๆ โอเคครับผมเก็บทูบกลับไปต่อครับ มายุดดูภูมินี่เห็นตัวบินเขาบินออกครับพี่น้อง แต่ต้องไปลุ้นกันว่ารังเป็นหรือยังครับ ภูมิมันหนาครับผมต้นดงล่างครับริมห้วย ยังไม่เห็นรังนะครับโอ้เห็นแม่ลายๆแต่ไม่รู้ว่าเป็นหรือยังครับพี่น้อง อืม อุ้ยเหมือนจะยังไม่เป็นเลยนะ เห็นไม่ชัดครับ เดี๋ยวเด้อผมขอดูกันเด้อ มันจะยังไม่เป็นรูปรัง อืม มีน้ำปิดตาโอ้ยเป็นละเป็นละ โอเคครับลุยเลยทั้งนั้น เห็นหัวน้ำเลยครับผม ปิดตาเลยครับ ลุยกันเลยครับผม เหมือนหัวน้ำจะสวยครับผมครับ แต่รังอาจจะเป็นกระดาษครับ ยังว่าแหละครับผมปล่อยไว้แค่สิบห้าวันบางทีผึ้งมันก็ไม่ได้เกาะตั้งแต่วันแรกเนาะ มันอาจจะผึ้งมาเกาะประมาณสัก สิบวันที่แล้วอะไรเงี้ย แต่ผึ้งมีแต่ใหม่ๆเลยครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นโอ้ ตกหวยพี่น้อง <laughs> ลื่น เย่อยู่ นะ โอเค ลุยกันต่อครับผมไม่เป็นไรครับลื่นตกหวยเฉย ตรงนี้เป็นการหาหาหมายซ้ำครับก็คือว่าเคยมาแล้วรอบนึงเมื่อสิบห้าวันที่แล้วครับผมก็ได้ไปหลายลังอยู่ รอบนี้มาอีกก็ มีครับเริ่มจับเอาในระลังผึ่งผมลงมาละ ผมหาผึ่งไม่เจอจอยโอนอยู่นู่น โอ้ยังทึบเลยครับ โอ้หัวหน้าไหมไม่เจ้า เดี๋ยวไปดูกันไกลๆเด้อพี่น้องแป๊บนึงเด้อ แต่บอกสุดๆบอกเลยสุดๆ สุดๆเลยหัวหน้า รังอ่อนขาวจั๊วะ อุ้ยพี่น้องเอ้ย หาซ้ำรอบสองก็อย่างนี้แหละครับถ้าไม่มีใครมาเอาตัดนาไปก่อนนะเรากำหนดเวลาได้เลยครับผม สิบห้าวันมาอีกทีนึงกลับมาอีกทีนึงครับ ผึ่งจะพอดีเป๊ะครับผม โอ้พี่น้องดูน้ำ แม่เจ้าเป็นสามเหลี่ยมครับรูปหัวใจ โอ้ย สะออนจริงๆแล้วผึ้งยังใหม่อยู่ด้วยนะ พี่น้องเห็นไหมเนาะเห็นไปด้วยกันแล้วเนาะ มา สะออนจริงๆ เดี๋ยวยืนดีๆกันครับกวดโต๊ะอีกครับ แต่เอาง่ายๆครับผม โอ้ย หลังอ่อนขาวสวยหรือเปล่า หลังยังไม่เห็นครับ ถูกผมหาย เป็นไหน เอา แป๊บนึงพี่น้องหาทูบกัน โอ้โอ้นี่เห็นละ เออสุดยอด ทุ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  สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย หลังนี่ ต้องเอาดีๆครับค่อยๆครับผม มันกิ่งสอดเยอะเหลือเกินครับมันจับคอนแบบไหนดูนี่ หัวลามใหญ่นะครับโอ้ แม่เจ้าเอ้ย พิลึกพิลือหัวน้ำครับผมเป็นรูปหัวใจสามเหลี่ยมเลยครับเหมือนได้หัวน้ำสองก้อนนะครับ โอ้ยแม่กันไกลผมไปโดนนิดนึง เออ จากกิ่งในกิ่งคอนพี่น้องเอ้ย จากในกิ่งคอนลักแบบนี้ ดูไม่ออกเลย แม่เสียดายเนาะ โดนนิดนึงครับ อือหือกิ่งไหนเป็นกิ่งคอนเนี่ย ผมจะถือยังไงเนี่ย แตกแท้รังนี่พี่น้องเอ้ย แตกแท้ๆ โอ้ยหลังอ่อนขาวสวยพี่น้องเอ้ย กำลังกินเลยครับ <laughs> โอ้ยสวยจริงๆอันนู้นน่าจะเป็นคอนลักครับผม เออแตกอีกแล้วตรงนี้ นั่น มันเดาะครับผม เออโอ้ พี่น้องเอ้ย งามจริงๆลังนี่ แต่กลัวจะเอามุนนี่แหละ เพราะว่ามันอยู่แบบกิ่งคอนไม่เสถียรครับ โอ้ยเริ่มแตกแล้วนุ่งตุง แตกหน่อยก็ขออภัยเลยครับลังนี่ นี่ อือหือจะตัดคอนแล้วครับ แต่คอนอยู่นู่นครับผม ตัดยาวๆนิดหน่อยครับ อือหือ แม่เจ้า อือหือ พี่น้อง ดูรังดูรังนี่ รังเหมือนได้ผึ้งสองรังครับผม โอ้งามจริงๆเอาละออกครับผม เขี่ยแม่ข้างนอกกันครับ ลื่นตกอีกแล้วผม โอ้ยตกพังหมดเลยดินี่ โอ้นั่นนั่นพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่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  งามจริงๆรังนี่ โอ้ เขี่ยตรงนี้แล้วกัน เหมือนได้ผึ้งสองรังครับรังนี้ อ่อนๆสวยๆ อ่อนๆสวยๆเลยครับรังนี้ครับ เหมือนในผึ้งสองรังไหมล่ะพี่น้องนี่รังหนึ่งฝั่งนี้ รังหนึ่งฝั่งนี้ครับผม <laughs> หัวหน้ามันเหมือนสองก้อนครับ เอาละครับเรียบร้อยครับผม ยังไม่ถอดสักรุ่นเลยครับผมครับรังขาวกำลังกินเลยครับผม โอ้สุดยอด สุดยอดครับผมรับทูบไปใช้ต่อครับผมครับดอกหนึ่งเอาได้หลายรังเลยนะครับ โอ้ สุดติงแต่ผมจะวางยังไงไม่ให้มันแตก ไปถึงบ้านไม่แตกได้นี่ เอาละครับใส่ตะกร้าครับผม คงต้องวางไปแบบนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ <laughs> รังเสียหายนิดนึงต้องขออภัยเลยครับ แต่ทางด้านนี้มันมีกิ่งคอนคำคำยันอยู่ครับผม นะโอเคครับ หมออยากเอาไปไว้บ้านก่อนครับรังนี้เสียดายครับกว่าจะถึงบ้านนี่กว่าจะเละก่อนนะ เอาหาต่อครับผม เจออีกรังนึงครับพี่น้องติดๆกันเลยครับผมครับสามรังติดๆกันเลยนะอยู่ในพุ่ม กลางป่าครับผมริมห้วยนี่จุดเดิมที่เคยได้นะครับเคยได้ตรงนี้ก็อยู่อีกเหมือนเดิมครับผม แต่รังไม่ใหญ่ครับรังเท่านี้นะอยู่นู่นเดี๋ยวไปดูกันชัดๆครับไม่รู้ว่าเป็นหรือยังครับผม น่าจะผึ้งใหม่คือกันนะครับ อยู่ตรงไหนเนาะ โอ้ไม่เห็นเฉยตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ ไหนหรอ อ๋อนู่นอยู่ตรงนู้นครับผม เป่าจุดควันก่อนครับ อืม ไฟแช็กร่วง รังนี้ถือขั้นถือว่าเป็นผึ้งห้อยโค้งนะครับผม แต่ถ้ามีน้ำก็จะเอาครับ ผึ้งใหม่รังกำลังอ่อนขาวแน่นอนครับสิบห้าวันนี่ ผึ้งไม่เกินสิบห้าวันเรียกว่าไม่เกินสิบห้าวัน นั่นจริงๆเลยครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมุดป่าแป๊บนึง นู้นครับพี่น้อง อาจจะเห็นไม่ชัดเลยครับรังนี่ ผมต้องมุดเอาครับ ผมไม่อยากทำลายป่ามากเอาไว้ให้มันมาเกาะอีกครับผม ไม่อยากทางเยอะครับ ถ้าบังขออภัยนะครับ เดี๋ยวตัดออกมาดูเลยเนาะ ผึ้งห้อยโค้งครับมีน้ำไหมเนาะ ตัดคอนไปก่อนครับ ตัดกกก่อนก็ได้ตัดกกแล้วดึงมาครับผม เออเออนั่นเหรอ หลังเสียหายนิดนึงแหละ โอ้มีน้ำอยู่กับผม เล็กๆแต่มีน้ำครับ นี่ครับผม ได้มาแล้ว ลูกค้าต้องการกินแบบเล็กๆก็มีครับผม ให้หาให้อยู่ครับ เอาละพอดีครับผม นะไปออกครับ เออนั่นนั่นนั่นลื่นนี่แกพี่น้องอุ้ย อะไรกันเนี่ยฝั่งหวยชันมาก <laughs> อืมแป๊บนึงนะครับ รังที่สามครับผม เล็กๆแต่ก็กำลังกินครับกำลังกัด พอดีคำ โอเค เรียบร้อย อืมลงตะกร้าครับเดี๋ยวค่อยจัดแจงอีกทีนึงเนาะ เจออีกรังหนึ่งพี่น้องห่างมาสามเมตร แทบจะอยู่ภูมิเดียวกันเลยครับผมครับแต่เป็นผึ้งหอยโข่งเหมือนกันนะครับแต่หัวหน้ำออปเปอร์ดี นี่นี่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมมันๆแล้ววันนี้พี่น้องเลยไม่ต้องหาไกลเลยติดๆกันเลยสี่รังครับ ลุยครับผมทูบดอกเกานี่แหละครับ ผึ้งเดือนห้าครับพี่น้อง แล้วก็เป็นลืมแจ้งพี่น้องเนาะคลิปนี้เป็นโครงการหารายได้สไตล์ลูกทุ่งนะครับวันที่สิบหกครับผม หาผึ้งขายครับสั่งรายได้ครับผม เป่าควันใส่ครับ อ่ามีน้ำอีกเหมือนกันครับผม ข้างก่อนก็เอาตรงที่ผมลงมานี่แหละนี่ไปลังนึงเหมือนรอบก่อนนะครับ สิบห้าวันที่แล้ว มันอยู่แทบจะบอนเก่าเลยครับผมถึงลังเก่าหรือเปล่าเนี่ย ขนาดเท่าเก่าด้วย เอาละลมควันแค่นี้เลยพี่น้องดับทูบเลย นะครับ <laughs> ประหยัดครับ ผึ้งหอยโข่งกับผึ้งน้อยมันไม่ต้องอะไรมากหรอกครับผม หมุดหมุดตัดนะพี่น้อง ขออภัยแต่ภาพไม่ชัดครับ แม่นไม่น้อยเนาะแต่คึมๆเลย ลำมือซะบ่ ทำเวลาอย่างรวดเร็วครับ นะครับ น้ำดีดีครับพี่น้องรังน้อยๆแต่น้ำดีมากแล้วก็อ่อนสวยครับเพราะว่าสิบไม่เกินสิบห้าวันครับ ผึ้งไม่เกินสิบห้าวันพี่น้องดูเอาเด้อสุดยอดงาม ครับผม ก็เดี๋ยวอีกไม่อีกสิบห้าวันข้างหน้าผมก็จะมาหาไม้นี่แหละครับอีกทีหนึ่งเนาะ วนไปแบบนี้เรื่อยๆครับผม รวมทั้งไม้อื่นด้วยผมก็ทิ้งไว้ประมาณสิบห้าวันก็จะวนไปครับผมครับ ทำแบบนี้แหละครับผมครับถ้าใครไม่เอาก่อนเนี่ยโอ้เนี่ยได้แต่แบบนี้ครับผมไปต่อครับผมครับ มาเจออีกรังครับพี่น้องอยู่ก็กอไม้ไผ่ริมห้วยนี่ครับผมแต่กอไม้ไผ่นี่มันไม่หนาครับเดี๋ยวเจาะเอาเลยครับผมอยู่ต่ำนู้นอยู่ต่ำๆนู้นครับผม อยู่แถวๆนู้นครับผม เดี๋ยวเจาะเข้าไปนี่เลยครับริมห้วยครับ ลงมาเอาด้านห้วยนะจะง่ายกว่าครับผม เจาะเข้าไปตรงนี้ครับนี่ นี่ครับแทบไม่ต้องเจาะเลยครับผมถึงรังเลย รังอยู่ตัวนาแล้วครับ ขนาดกลางครับผมหัวน้ำสวย ครับอยู่ตรงนี้นะ เจาะแป๊บนึงก็เห็นรังชัดๆครับผม โอ้ยวันนี้หมานครับพี่น้อง ไม่ต้องหาไกลเลยครับผึ้งอยู่ติดๆกันเลยครับ สี่ห้ารังนี่ ไม่ไกลกันเกินร้อยเมตรสักรังเลยครับผม เดี๋ยวลมควันครับ โอ้ยรังกำลังสวยครับพี่น้องผึ้งไม่เกินสิบห้าวัน นี่ครับ แต่รังนี่น่าจะสิบห้าวันเต็มเลยหรือเปล่าเนี่ย เชิงแก่ๆไปนิดนึงครับผม ตัดคอนเลยครับไม่รีรอ รีบกลับบ้านผมบ่ายโมงกว่าแล้ว โอ้ยดีดปึ้งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกือบไปเกือบพอน้ำพัง ดีดปึ้งเลยครับ เดี๋ยว ดับควันกัน แป๊บนึงเด้อต้องรีบครับจังหวะนี้ โอ้แป๊บนึงเด้อพี่น้องเอองานเขาละ ไม่ค่อยได้ตัดกิ่งออกครับเพราะว่าอนุรักษ์ป่าใหม่ไว้ ก็เลยจะทุลักทุเลหน่อย เขย่าเลยครับผมเพราะมันไม่ค่อยเมาครับ กลัวลื่นก็กลัว นี่นี่ต้นกิ่งใหม่ดีนะไม่พังกับหัวน้ำ ดีดปึ้งเลยปิ้วไปเลย <laughs> เชิงถอดหน่อยๆครับรังนี่แต่ก็ยังไม่ถอดมากครับพี่น้องเห็นไหมล่ะมีแต่สวยๆกับผมผึ่ง ผึ่งสิบห้าวันไม่เกินสิบห้าวันนะครับไปออกครับผม เอ้ยหัวน้ำต้นๆเลยแต่ผึ่งขนาดกลางครับ กำลังบุกไปเอาครับผม ริมห้วยเหมือนเดิม ผึ่งไม่เกินสิบห้าวันครับ อุ้ยหัวน้ำสุดยอด อุ้ยสวยจริงๆ ผึ่งวันนี้สวยจริงๆ โอ้ยหลังสวยจริงๆผึ่งไม่เกินสิบห้าวันพี่น้องเอ้ย จำสูตรนี้ไว้เลยครับผมครับ ถ้าไม่มีคนหาตัดนาก่อนนา <laughs> นี่ผมโชคดีครับไม่มีใครมาหา ไม่อยากตัดมากครับผม ต้นกลางป่าอนุรักษ์ไว้ครับ โอ้แต่กิ่งนี่มันจะทำผมเสียผึ่งได้นี่ นั่นมันชอบดีดกับตัดแล้วดีดปึ้งนี่ เอาละ ขยับอีกนิดนึง เผด็จศึกครับผม น้ำสุดยอดครับผม เดี๋ยวนะหนีไปหนีไปจะตัดคอนตรงนี้ เขย่าเลยก็ได้ครับ รังนี่ รังไม่ใหญ่ ทุบออกมาครับ โอ้รังจีขาดรังจีขาดรังจีขาด เขย่าแรงโพด ดูน้ำพี่น้อง <laughs> แทบจะปลิ้นออกมาเลยครับผม มันเต็มเปรี้ยน่ะ พี่น้องเอ้ยแล้วมันเป็นผึ้งใหม่น่ะไม่ใช่ผึ้งเก่า ผึ้งใหม่นี่น้ำน้ำมันจะไหลจากเลยครับเวลารีดน้ำนี่ น้ำเยิ้มแล้วพี่น้องอ่ะไปถึงตะกร้าไปไว้ครับผมครับ โอ้ต้องรีบกลับบ้านแล้วพี่น้องอากาศร้อนน้ำผึ้งผมเหลวหมดเลยนี่ที่เสียหายหมดครับผมนี่ มันเต็มมากโพดครับ ล่างข้างล่างก็จะเละหมดครับผม เอาละครับก็กลับบ้านเลยแหละครับผมนี่รังนี่เอามาสวยๆก็ด้วยนี่ เริ่มไปหมดแล้ว มันร้อนครับ ข้างล่างก็ยิงรับน้ำหนักครับผม เอาละกลับบ้านเลยเลยเฮ้ยพี่น้องเด้อ ได้คุ้มเลยละวันนี้ ผลงานวันนี้ครับพี่น้องไปฟลุกเจอหกลังไกลๆกันเลยครับผม สุดยอดครับ แต่แต่ละลังดูหัวน้ำครับพี่น้อง โอ้ยสวรรค์จริงๆผึ้งวันนี้ ลังไม่ใหญ่เท่าไรดอกแต่มันน้ำมันสุดยอดจริงๆครับ ยิงลังนี่นี่พี่น้องเอ้ย ลังหน่อยๆก็น้ำดีทุกลังแล้วก็ที่สำคัญลังเอ่อหมายถึงลังมันเนี่ยตัวอ่อนเนี่ยก็สวยครับสวยทุกลังครับผมไม่มีผึ้งแก่เลยเพราะว่าผึ้งไม่เกินสิบห้าวันครับหมายนี่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวหาลูกค้าครับผม ครับผมก็มีลูกค้าแล้วนะครับตามคิวแล้วครับผมครับก็ไปซื้อถุงใหม่มาเลยครับนี่มาแพ็คให้ลูกค้านะครับพอดีถุงแพ็คน้ำนมมันหมดครับผมก็เอาเป็นถุงแบบนี้เนาะได้คือกันนะครับ ต้องฤดูร้อนนี่ต้องใส่ถุงครับผมครับต้องแยกน้ำแยกรังเลยครับ น้ำมันเริ่มไหลแล้วครับผมมันร้อนครับ เดี๋ยวแพ็คถุงใส่ถุงแป๊บนึงครับ ครับพี่น้องก็มีเจ้าของหมดแล้วครับผมก็แพ็คใส่ถุงอย่างนี้ไปเลยครับสองเจ้าครับวันนี้ครับผม นี่เจ้านึงครับผมแล้วก็นี่เจ้านึงครับผมครับ นะขอส่งให้ตามคิวครับผมครับออกไปส่งผึ้งครับผม เอาผึ้งทั้งหมดลงตะกร้าครับผมครับนี่ครับพี่น้องโอ้ยน่ากินแท้ๆสะออนผึ้งครับวันนี้ผึ้งไหมครับผมไม่เกินสิบห้าวันผึ้งไม่ถึงสิบห้าวันมันสวยอย่างนี้แหละครับเอาละไปส่งผึ้งให้ลูกค้ากันครับ ส่งผึ้งไปให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง วันนี้ไปกทมทั้งสองรายเลยนะครับผมเขตภาษีเจริญกับเขตคลองสามวาครับผมครับนะขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนครับผมครับกลับบ้านกันครับ ครับผมก็เหมือนเดิมนะครับสรุปรายได้ตอนเย็นครับผมครับ วันนี้ผมขายให้ผึ้งทั้งหมดได้หกร้อยห้าสิบบาทเลยนะพี่น้องนะ โอ้ยวันหมานครับวันนี้ครับที่สำคัญคือไปหาแค่แป๊บเดียวครับประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนะครับพอดีผมวางไปกับ กว่าจะวางก็สับไปเที่ยงครับผมออกไปเที่ยงนะบ่ายโมงกว่าๆก็ได้ครับมาบ้านนะครับได้หกร้อยห้าสิบครับผมได้ผึ้งห้าลังใช่ไหมผมลืมแล้ว <laughs> นะครับ รายได้ก็ หกร้อยห้าสิบของเก่าคือห้าพันสามร้อยหกสิบครับผมครับบวกกับหกร้อยห้าสิบวันนี้ ก็ได้เป็นหกพันสิบบาทแล้วพี่น้องวันที่สิบหกนะได้หกพันสิบบาทแล้วครับฝากติดตามไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเลยครับผมครับไปดูว่าจะได้จักบาทครับ วันนี้ก็หกร้อยห้าสิบ หยอดกระปุกครับผม เป็นหกพันสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามกันไปยาวๆจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเลยครับผมครับมาลุ้นกันว่าจะได้กี่บาทนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับวันที่สิบเจ็ดครับผมสวัสดีครับ